หน้า 31 การออกมาร่วมชุมนุมเพื่อต้องการเผยแพร่ลัทธิสันติอโศกใช่หรือไม่ การจะพิจารณาอะไรเป็นสิ่งที่แปลกปลอมในวงเล็บลัทธิ หรือของจริงในวงเล็บศาสนา ก็คงต้องมาพิจารณากันก่อนว่าพุทธศาสนานั้นมีทิศทางและเป้าหมายเป็นอย่างไร ซึ่งดูได้จากหลักฐานในพระไตรปิฎกเล่ม 21 ข้อ 25 พระพุทธเจ้าทรงได้ระบุเป้าหมายของการประพฤติพรหมจรรย์เอาไว้ว่า พรหมจรรย์นี้เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงใครให้มานับถือ หรือเพื่อเรียกคนให้มาเป็นบริวาร หรือเพื่อลาภสักการะและเสียงสรรเสริญเยินยอ เพื่อจะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือคัดค้านลัทธิอื่นให้ล้มไป หรือเพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราเป็นผู้วิเศษก็หามิได้ แต่ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อสังวร เพื่อละหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับกิเลส เพื่อดับทุกข์สนิท เพื่อจิตจะหมดกิเลสสนิท ตายอย่างไม่ฟื้น เรียกว่าไม่กลับกำเริบ ในวงเล็บ อสังกุปปัง เจโตวิมุตติ จากเหตุการณ์ชุมนุมของประชาชนในครั้งนี้ ถ้าสมณะชาวอโศกประสงค์จะได้รับความเคารพนับถือ จริงๆแล้วพวกเราไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ ใช้ตีกินว่าเป็นกลาง แล้วพักอยู่วัดอย่างสบายๆ ก็ไม่ต้องมาเสียรังวัดอะไร แถมยังได้ความเคารพนับถือจากทุกภาคส่วนในสังคมอีกด้วย และเราก็รู้ดีว่าการออกมาร่วมชุมนุมกับประชาชนจะต้องถูกเล่นงานทั้งอำนาจมืดและสว่าง เช่น ไปข่มขู่ชาวบ้านให้เลิกใส่บาตร ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ในสายพุทธแบบเถรวาทที่เข้าใจว่าพระจะต้องอยู่สงบสงบแบบฤาษี จะแยกศาสนาและการเมืองออกจากกันโดยสิ้นเชิง จึงมีคำถามที่บอกถึงความข้องใจตามมามากมายว่า พระเข้ามายุ่งอะไรกับเขาด้วย หน้า 32 พรหมจรรย์นี้เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงใครให้มานับถือ หรือเพื่อเรียกคนให้มาเป็นบริวาร หรือเพื่อลาภสักการะและเสียงสรรเสริญเยินยอ เพื่อจะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือคัดค้านลัทธิอื่นให้ล้มไป หรือเพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราเป็นผู้วิเศษก็หามิได้ แต่ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อสังวร เพื่อละหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับกิเลส เพื่อดับทุกข์สนิท เพื่อจิตจะหมดกิเลสสนิท ตายอย่างไม่ฝืนเรียกว่าไม่กลับกำเริบ ในวงเล็บเจโตวิมุตติ
ทึ่งตะลึงซาบซึ้งจับใจ ดูชะไหนเขาก็คนเช่นเราทุกอย่าง กายเล็กใหญ่ ไม่เห็นต่าง แต่ใจสิใหญ่ห่างกันหนักหนา ทึ่งตะลึงซาบซึ้งแปลกใจ ดูชะไหนใจเขาจึงต่างคนทั้งล่า ใจเขาซื่อ ใจเขากล้า ท่าทีที่ทำน้ำใจเลิศคน ท่ามกลางแวดวงหลง เกียรติกามลาภยศสับสน
หน้า 33 ซึ่งจะต้องเจอก้อนอิฐมากกว่าดอกไม้ เจอคำติฉินนินทาว่าร้ายมากกว่าเสียงสรรเสริญเยินยอ ผลกระทบด้านลบเหล่านี้ สามัญชนทั่วไปก็พอประมาณได้ แต่ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังวิกฤต เดือดร้อนแสนสาหัสอย่างนี้ เราจะคิดแต่ความสุขสบายของตนเอง แต่ปล่อยให้บ้านเมืองหายนะ ไม่กล้าเปลืองเนื้อเปลืองตัว เพราะกลัวว่าคนจะไม่เคารพนับถือ ในวงเล็บรักตัวกูของกูยังเห็นแก่ตัวมากกว่าความเห็นแก่ผู้อื่นและสังคม ซึ่งอุดมการณ์ของพุทธนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนเป็นอันมาก ในวงเล็บพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ ดังนั้นการอยู่สบายๆคอยรับลาภสักการะอยู่ในวัดกับการออกมาร่วมทุกข์ยากกับพี่น้องประชาชน อะไรน่าจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนเป็นอันมาก ตามหลักการของพุทธศาสนา หรืออะไรน่าจะเป็นประโยชน์แก่ตนและความสุขเฉพาะตน ซึ่งเป็นลัทธิเข้ามาแอบแฝงปลอมปนอยู่ในศาสนา ผู้มีวิจารณญาณย่อมตัดสินกันได้ บรรยายภาพ หนังสือพิมพ์รายวันทางเลือกเพื่อประชาชน www.prachathat.com ประชาทัศน์ ปีที่ 1 ฉบับที่ 172 วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 แฉ โพธิรักษ์ ร่วมวงป่วนชาติ หน้า 34 บรรยายภาพ พระพุทธเจ้าคือ นักการเมืองผู้สถาปนาประชาธิปไตยในยุคทาส
สักวันหนึ่ง ดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจากหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้น มากมายเต็มแผ่นดิน สักวันหนึ่งความรักคงครองลา สักวันหนึ่งความเมตตาคงเปี่ยมชีวิน สักวันหนึ่งคุณธรรมคงคู่ธานิน แล้ววันนั้น เราคงสิ้น คนแรงน้ำใจ
ประชาธิปไตยคือการเมืองที่ให้อิสระเสรีภาพกับประชาชน ชนชั้นวรรณะต่างๆ ทั้งกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร จัณฑาล หรือแม้แต่ทาส เมื่อได้เข้ามาอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ก็จะถูกปลดปล่อยจากยศชั้นวรรณะ เป็นอิสระเสรีภาพ ทุกคนจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน หนึ่งคน หนึ่งเสียงในที่ประชุม นี่คือประชาธิปไตยอย่างยิ่งมีอิสระเสรีภาพอย่างสุดยอด และพระพุทธเจ้านี่แหละ ยอดนักการเมือง
คนดี ทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้น มากมายเต็มแผ่นดิน สักวัน
หน้า 35 จากจังหวัดเลย อยากให้พ่อท่านอธิบาย ในสมัยพุทธกาลมีการเมืองหรือไม่ เพราะดิฉันฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจสสในสภา นายกสมัครถามย้อนกลับ สสที่อภิปรายว่าในสมัยพระพุทธเจ้าน่ะ มีการเมืองหรือยัง อาตมาเชื่อว่า นายกไม่รู้หรอกว่าการเมืองคืออะไร เพราะฉะนั้นนายกจะต้องตอบว่าในสมัยพระพุทธเจ้าไม่มีการเมือง นี่ที่พูดนี่หมายความว่านายกได้ย้อนถามโดยมุ่งหมายว่าสมัยพระพุทธเจ้าไม่มีการเมือง ขอยืนยันว่าการเมืองคืออะไรนั้นน่ะ นายกยังไม่รู้หรอก ถ้ารู้ไม่ทำอย่างนี้ ไม่เป็นคนอย่างนี้ เอา สรุปง่ายๆก่อน การเมืองคืออะไร การเมืองคือการทำเพื่อมวลประชาชน เพื่อบ้านเพื่อเมือง นั่นคือการเมือง ไม่ใช่เพื่อพรรคของกู ไม่ใช่เพื่อหมู่ฝูงของกู ไม่ใช่เพื่อครอบครัวของกู ไม่ใช่เพื่อตัวกู นั่นยิ่งสุดแย่เลย การทำงานเพื่อตัวเรา ตัวกู ไม่ใช่การเมืองเด็ดขาด ฟังนิยามตรงนี้ให้ชัด เอาตรงนี้ก่อนเลย การเมืองคือการทำเพื่อผู้อื่น เพื่อมวลประชาชนทั้งมวล เพื่อประโยชน์ของคนอื่นเขา นี่คือการเมืองที่พระพุทธเจ้าพาทำ พระพุทธเจ้านี่สุดยอดของการทำเพื่อคนอื่น ท่านหมดตัวหมดตน หมดกิเลสเพื่อตัวเพื่อตน ทำเพื่อผู้อื่นทั้งนั้น พระโพธิสัตว์รู้เรื่องนี้ดี ถึงได้ตั้งใจที่จะมาทำงานรื้อขนสัตว์ คือมาช่วยเหลือคนอื่นให้หลุดพ้น ช่วยสัตว์อื่นให้พ้นทุกข์ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย นั่นคืองานการเมือง ทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อปลดปล่อยความเห็นแก่ตัว เพื่อความเท่าเทียมกันในความเป็นคน ความมีสิทธิเสรีภาพ นี่คืองานการเมือง พระพุทธเจ้าทำแล้ว หน้า 36 ประเด็นที่ 2 การเมืองที่ชื่อว่าประชาธิปไตยคืออะไร ประชาธิปไตยคือการเมืองที่ให้อิสระเสรีภาพกับประชาชน และเพื่อประชาชน โดยประชาชน เพราะฉะนั้นจะต้องเอาความเห็นของประชาชนเป็นหลัก จึงเรียกว่าอธิปไตย หรืออำนาจเป็นใหญ่เป็นของประชาชน ให้ประชาชนเป็นใหญ่ พระพุทธเจ้าทำแล้ว ปลดแอกในยุคทาส คนยังไม่มีอิสระเสรี ท่านปลดความเป็นทาสให้เป็นไทย อาตมาเคยยืนยันหลักฐานจากพระไตรปิฎกมาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงปลดคนที่เป็นทาสเมื่อมาอยู่ในธรรมวินัย หรือในธรรมนูญของท่าน ก็จะได้อิสระเสรีภาพ ปลดเปลื้องจากความเป็นทาส แม้แต่คนมีวรรณะกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร จัณฑาล เมื่อมาอยู่ในศาสนาของท่าน ในธรรมนูญของท่าน ก็จะถูกปลดปล่อยจากชั้นวรรณะ ทุกคนจะมีสิทธิเท่าเทียมกันอยู่ในสังคมของท่านเป็นอิสระเสรีภาพ หนึ่งคนหนึ่งเสียงอยู่ในที่ประชุม ไม่ว่าจัณฑาล ไม่ว่ากษัตริย์ มีสิทธิเท่าเทียมกัน นี่คือประชาธิปไตย นี่คือการเมืองชั้นยอด พระพุทธเจ้าสามารถทำในขณะที่สังคมเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นสังคมทาสแท้ๆ ท่านตั้งรัฐอิสระได้ อย่างอิสระเสรี ไปที่รัฐไหน ไปที่แคว้นไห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 น พระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละรัฐยอมให้ท่านมีรัฐอิสระ ท่านประกาศธรรมนูญของท่าน ใครมาอยู่ในธรรมนูญของท่าน พระเจ้าแผ่นดินแต่ละรัฐยอมหมด สุดยอด นี่คือการเมืองไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้คำว่าการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย ก็จะไม่รู้ว่ายุคพระพุทธเจ้านั้น พระพุทธเจ้าได้ทำประชาธิปไตยอย่างยิ่งแล้ว ทรงปลดปล่อยให้มีอิสระเสรีภาพ เห็นแก่ประชาชนอย่างสุดยอด พระพุทธเจ้านี่แหละ ยอดนักการเมือง ศึกษากันดีๆ มันมีนัยยะสำคัญ แม้คำตรัส เช่น ในที่ประชุมใดไม่มีสัตบุรุษ ที่ประชุมนั้นไม่ชื่อว่าสภา ชนเหล่าใดไม่พูดเป็นธรรม ชนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษ นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญที่ลึกซึ้งของประชาธิปไตย หน้า 37 อปริหานิยธรรม 7 มันประชุมเป็นเนืองนิด พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พึงทำ ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้ ไม่ล้มล้างสิ่งที่บัญญัติไว้ ถือปฏิบัติมั่นตามวัชชีธรรม ในวงเล็บหลักการตามที่วางไว้เดิม ปยานใหญ่ อันเป็นวิธีของสภา ใช้องค์ประชุมเป็นวิธีการระดมมันสมองร่วมกัน ใช้นิติบัญญัติเป็นหลัก นี่ก็เป็นการเมืองประชาธิปไตยชัดๆ อธิกรณสมถะ 7 ก็คือหลักนิติศาสตร์อันสำคัญที่เป็นประชาธิปไตยยิ่งยอด ไม่ว่าจะเป็นสัมมุขาวินัย ยิ่งเป็นสติวินัยยิ่งสุดยอด ว่าอมูลหะวินัยที่ไม่เอาผิดกับคนบ้า ไม่ว่าการตัดสินยามจำเลยสารภาพ ปฏิญญาปตกรณะ หรือแม้แต่การตัดสินกันด้วยคะแนนเสียงข้างมาก คือเยพุยสิกา ก็เป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งไหม ตัสสปาปิยสิกาก็ดี ติณวัตถารกะวินัยก็ดี ล้วนเป็นวิธีการนิติศาสตร์อันเป็นประชาธิปไตยที่พระพุทธเจ้าทรงสร้างมาแต่ยุคโน้นแท้ๆ ยิ่งเรื่องนานาสังวาสนี่ยิ่งเป็นการให้อิสระเสรีขั้นสูงสุดสำหรับสิทธิมนุษยชนทีเดียว เป็นบัญญัติหลักการอันยิ่งใหญ่ที่เปิดทางให้มนุษย์แยกกันปฏิบัติด้วยทางออกสุดท้าย เมื่อต่างเกิดความเห็นอันสุดวิสัยในสิทธิแห่งความคิดความเชื่อของคน ซึ่งแสดงถึงพระปัญญาธิคุณในเรื่องของประชาธิปไตยที่สูงส่งลึกล้ำยิ่งยอดที่สุด นี่คือการเมืองของพระพุทธเจ้า เป็นแบบวิธีของสังคมของบ้านของเมืองที่พระองค์บัญญัติไว้ให้แก่มวลมนุษย์ แม้แต่หลักสำคัญ พหุชนะหิตายะ เพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ พหุชนะสุขายะ เพื่อความสุขของมวลมนุษยชาติ โลกานุกัมปายะ